สวัสดีค่ะ วันนี้ วอล์คครั้งแรกที่มี ไมค์กับ ไมค์กันสั่น
ฮัลโหล
มากับน้องปีหนึ่ง เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปตลาดปัฐวิกรณ์กันนะคะ ตอนนี้อยู่ห้วยขวาง กำลังเดินทาง ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์แล้ว
ถึงแล้วฟ้าจะมืดพอดีเลย
ฟ้ามืดแล้วตอนนี้เป็นเวลาเกือบหนึ่งทุ่มแล้วเดี๋ยว ก่อนเดินเรามาซื้อน้ำตาลสดกันก่อนนี่ค่ะมา ได้น้ำแล้ว
ตอนนี้ เราได้แล้วนะ
ต่อไป ตอนนี้อยู่ตรงโครงการใหม่ ไปกันต่อ
เกิดไฟน้องชาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ปัฐวิกรณ์โซนเก่า กำลังพากันมาคุยเสื้อผ้าบนกอง ทีมงานวัดงานวัด
เขางงป่ะเปลี่ยนหมวกก่อน เปลี่ยนหมวกอีกแล้ว
เออนั่นสิเปลี่ยนหมวกอีกแล้ว
ซื้อปุ๊บใส่
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ ตอนนี้นะ เราอยู่ที่ร้านเสื้อวงอะค่ะ ฝั่งนู้นกำลังแบบว่า ดูเดือดอะ
สแกนตรงไหนคะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ มาถอดร้านที่สอง คราวนี้เราได้มาอีกสามตัว ตัวละสี่สิบ หนึ่ง
สามตัวร้อย
แม่นแล้ว
โอ้ร้านนี้แบบว่า
ใช่ แบบแบบว่าละ
ดูเดือดมากดูเดือดมากเพราะเขาเอาไลฟ์ขายแบบว่าตรงนี้เลยอะ
ดูเดือด จริงแต่ว่าลายเสื้อไม่ค่อยมีอะไรถูกใจเดี๋ยวหาตัวเดือดมาได้สุดๆละสามตัว
จริงเฟี้ยวเฟี้ยวไปครับไปกันต่อน้องชาย
จัดไป ตอนนี้ไม่ไปกันต่อแล้ว ไม่ไหวแล้ว ปิดหมดแล้ว
ตอนนี้ สุขาอยู่หนใดก่อน
สุดท้ายอยู่คนใด
ต้องใส่เพลงแล้วทีเนี้ย
ได้แค่นี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ เจ ซี Mall
เราหาสุขาอยู่นะคะ
ตามหาสุขาที่จริงใจ ห้องน้ำชั้นแรกใช้ไม่ได้กรุณาใช้ชั้นสอง จัดไป
เข้าห้องแอกแล้ว
มี game center ด้วยทุกคน
โตแล้ว อยากเล่นเครื่องเล่นแต่ว่าไม่ได้เล่น เพราะว่า ปิดแล้ว หรือเขาเห็นเราแบบว่า เห็นเราน่ากลัวน่ากลัวป่าวะเขาเลยไม่เอาเล่น
จะบอกว่าอกหักมาก หนูอยากเล่นฮอกกี้อ่ะ แล้วเขาปิดแล้ว
เราเวอร์
ร้องไห้อะ ไป สุดท้ายนี้จบการเดินทางของเราด้วย
ด้วย
พิซซ่า
คนละกล่อง
คนละกล่อง
หอมๆเกิน
เขาไม่ได้จ่ายแต่ว่า เอ่อสองกล่องเก้าเก้า
แล้วใจ
ไปซื้อได้ ฮัลโหลปิดคลิปครับ ไป